วันนี้ผมมีซีรีส์ใหม่ของญี่ปุ่นในแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เพิ่งฉายไปเมื่อกลางเดือนเมษายนนี้เองครับ ซึ่งก็คือเรื่องนี้เลยครับ Ore no Kawaii wa Mousugu Shohikigen หรือชื่อไทยก็คือควรบริโภคก่อนความน่ารักของผมจะหมดอายุนั่นเองครับ โดยผู้ที่จะมารับบทมารุยะโคสเกะที่เป็นพระเอกนะครับ ก็เป็นหนุ่ม J-pop Idol ชื่อดังครับ ซึ่งก็คือยามาดะเรียวสุเกะจากวงเฮเซจัมนั่นเองครับ ส่วนบทของโซนาดะอิซุมิ ซึ่งเป็นพนักงานสาวรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่และเป็นบทนางเอกด้วยนะครับ ก็จะรับบทโดยเคียวโกะโยชิเนะนั่นเอง โดยเรื่องย่อก็ประมาณว่าตัวมารุยะโคสเกะเนี่ยเขาเป็น top sales ครับของบริษัทขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งหนึ่ง มากด้วยความสามารถ และด้วยบุคลิกที่น่ารักสดใสของเขาเนี่ยทำให้เป็นที่ถูกใจของสาวๆ รวมไปถึงพนักงานทุกคนในออฟฟิศเลยครับ จนอยู่มาวันหนึ่งเขาสังเกตว่าเหมือนมีผู้ใหญ่วัยใกล้เกษียณเนี่ยกำลังติดตามเขาอยู่ครับ พอได้เผชิญหน้ากันแล้วผู้สูงอายุคนนั้นได้บอกกับเขาว่า